มรรมที่พากันตัง้งใจการฝุดฝนอบรมจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญพรกเรานั้นก็เป็นนักแสวงบุญเพื่อสร้างสมบุรมบารมีเุ็นกุศลได้เกิดขึ้นในตนในเบื้องต้น,ตนคนทำทานการกุศลก็เป็นบุญชนิดหนึ่ง รักษาศินก็เป็นบุญชนิดหนึ่งเจริญภาวนาสุดปณบรมสิตใจให้สงบก็เป็นบุญชนิดหนึ่งใสสติปัญญาขัดเกลากิเลสเพื่อให้หมดจากดวงใจก็เป็นบุญสุดสัันยิ่งใหญ่ที่ทุกคนไปค้นหาการนั่งเจริญเมตตาภาวนานั้น ให้พวกเราพากันปลดปล่อยอดีตสิ่งเรื่องราวเป็นอดีตทุกอย่างต้องทิ้งไปหมดละทิ้งไปหมดสิ่งพิจารณาคดก็ดีก็ไม่ให้คำนึงถึงถ้าสิ่งนั้นยังไม่มาถึงก็ไม่ต้องคำนึงถึงสิ่งนั้นเรามาพากันนิพิจารณาดูจิตใจของตนเองในปัจจุบันธรรม ธรรมะปจจุปนาธรรมทำมทั้งหลายพิจาจรนาในิงการปัจจุบันเมื่อเราได้ละจากคหาสถานบ้านช่องมาแล้วไม่ต้องกงังวลทำอะไรในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น่ยะเนตรธรรมะออกจากความยุ่งเหยิงจากความขัดข้องจากความกังวล ออกมาแล้วก็ต้องออกมาแล้วไม่ต้องไปกังวลเนีย่ยทุกคนมีความคิดเห็นเช่นนั้นแล้วก็อขอให้ทําให้เหมือนอยู่คนเดียวเรานั่งอยู่ที่นี่เหมือนอยู่คนเดียวอย่าไปคิดกับคนอื่นมานั่งกับเราการเสียสละละความกังวลออกจากตุวคนอื่น ใ่จะเป็นเพื่อนสูงก็ดีพ่อแม่ก็ดีลูกหลานญาติวงศ์ตระกูลทั้งหลายก็ตามเราควรที่จะตัดออกไปเหมือนกันเมื่อเราตัดออกไปละออกไปแล้วเราก็เหมือนอยู่คนเดียวเมื่อเหมือนอยู่คนเดียวแล้วก็มาดูจิตใจของพวกเรา ให้มีสติควาระลึกได้แต่สัญญาความรู้ตัวจิตคือความคิดหรู้ว่าจากัจากจิตของตนเองคิดอยู่ที่ไหนในปัจจุบันนี้คิดอยู่กับตนกับตัวไหมนัดนี้เราจึงมาตั้งข้อธรกรรมาฐานเอาไว้จาลมหายใจเข้าออกกับพุทธโธอนาปานาสติกรรมาฐาน เพราะว่าถ้าหากไม่มีข้อธรรมกรรมาฐานในจิตของตนเองยึดเหนี่ยวอยู่จิตก็ย่อมล่องลอยไปตามกระแสของกิเลสตลอดเหตุฉะนั้นพระพุทธองค์จึงทรงตรัดสอนเอาไว้ให้มีข้อธรรมกรรมาฐานเพื่อให้จิตใจของพวกเรานั้นยึดเหนี่ยวอยู่กับข้อธรรมกรรมาฐานเกาะอยู่กับข้อธรรมกรรมาฐานจิตนั้นจึงจะมีที่อยู่ที่พัก ที่ยึดเหนี่ยวเอาไว้จิตใจของคนเราเรานี้เนี่จะฝึกยากเพียงใดก็ตา,ามก็าสามารถที่จะฝึกได้เราทั้งหลายไม่ต้องทอดถอยไม่ต้องขอนเอทอทอดแค้การฝึกฝนอบรมใจต้องทำจริงเพราะทำจริงก็จะเห็นของจริงทำเล่นก็ไม่เห็นของจริงไม่เห็นความสงบ การที่เราเสียสละไม่ยุ่งเหยิงกับอะไรนี่แหละเป็นเรื่องที่สำคัญแบบนี้เราควรที่จะนำจิตของพวกเรานั้นเข้ามาไว้กับกธรทากรรมฐานด้วยกันทุกคนให้จิตของเรานิ่งอยู่กับลมหายใจ้าออกถ้าเราจะเอาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอย่างนั้นก็ได้ตามครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านสอนเอาไว้ แต่องสมเด็จพระสัมมาสัพุทดเจ้านั้นดูตั้งแต่แค่ลมหายใจเขาออกท่านเองเอาอะไรมาดูก็คือเอาจิตที่ควคิดท่นเองมาดูลมหายใจเขาออกให้เราหายใจให้สบายสบายหาย,าหายใจให้ปลอดโปร่งหายใจให้โล่งๆนั่งให้สบายขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายต่างกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น แล้วหลับตาทีินิจรนารณานำจิตทองตนมาไว้กข้อธรรมกรรมฐานกระดมหายใจเขาออกอย่าให้จิตของเราไปที่ไหนถ้าจิตของเราออกแฉลบออกไปภายนอกหรือแวบขอบไปภายนอกก็ดีเราควรที่จะนําจิตของเราคืนมาไว้กระมหายใจเขาออกที่ลมหายใจเขาออกอยู่ที่จมูกของเรานี้เราก็ค่อยทําไปเรื่อยๆอย่างนั้น อย่าไปบังคับจิตของตนเองเกินไปอย่าให้มันอยู่เร็วเกินไปจิตมันก็จะยิ่งยิ่งดิ้นรนเสือกระสนยิ่งจะพุ่งส้างเหตุฉะนั้นบุคคลที่มีความฉลาดในการทําสมาธิพยายามใกล้สติจำปัจสันยะของตนนั้นตามดูจิตของตนถ้าจิตออกไปก็ดึงจิตคืนมาคิดอยูมม่ก,ก็ค้อทำก็มาถาน ทำบ่อยๆอย่างนี้ถ้ามันเคยชินแล้วจิตก็จะอยู่กับข้อธรรมกรรมฐานกับลมหายใจเขาออกได้หายใจเข้ายาวให้รู้หายใจออกยาวให้รู้หายใจเขาั้นก็ให้รู้หายใจออกสั้นก็ให้รู้ให้รู้อยู่ที่ลมไม่ไปรู้ที่อื่นนี่หากว่าเรายังไม่เห็นลมสัมผัสก็ตามแต่มันก็ต้องมีอยู่ดีๆลมหายใจเขาออก แล้วก็ควรจิตของเรามาคิดดูจ้องดูลมอยู่แต่หายใจให้สบายสบายเพราะเราอยากสบายเราต้องทําตนเองให้สบายอันนี้ถ้าร่างกายของเรามันเจ็บปวดตรงนั้นตรงนี้บ้างแต่เราก็อยา่าไปสนใจเรื่องความเจ็บปวดมาสนใจเอาจิตของเราไว้เฉพาะทำกรรมฐานาดีกว่า พอาการเจ็บปวดแข้งปวดขานั้นไม่เป็นโรคภัยแค้เจ็บอะไรเจ็บหลังเจ็บเอวก็ดีหรือร้อนหรือหนาวมันไม่เป็นโครคภัยแข้เจ็บอะไร,ร,รแล้วก็อย่าไปกังวลกับสิ่งที่มันเจ็บปวดนั้นเวทนานั้นวางไวส้สงหบเฉยถ้าหากเรามีใจิตใจกล้าหาญอย่างนี้ก็จะสามารถฝึกจิตใ,ใจของเราได้ง่าย เราควรที่จะพิจารณาดูครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านกำลังนั่งมาทั้งแสนบวชจนถึงเท่าถึงแก่ไม่เห็นขาท่านขาดไปไหนบันเอวท่านขาดไปไหนไม่เห็นท่านเป็นโรคใครใครเจ็บอะไรมากมายบางท่านองค์ยังเดินได้นิดแ 19, ปดสิบเก้าสิบปีท่านก็บำเพ็ญมาแล้วเราก็ควรที่จะนึกถึงท่านอย่างนั้นท่านก็ยังทำได้ แต่พวกเรานี้จะต่อ่อนแอทอดแท้ทำไมทำให้จิตใจของเราแช่ชื่นขึ้นมาไปลึกถึงครูบาอาจารย์เช่นนั้นท่านทำได้เงี้เราคิดเห็นเช่นนี้เองแล้วก็ควรจะนำจิตขงังตนมาไว้กับ้อดทรมกรรมฐานอย่างนั้นถ้าเราละออกมาแล้วเราไม่มีความกังวลกายวิเวกแล้วไม่ต้องทำงานอะไร จิตตารเวกเราจะฝึกจิตของเราให้สงบเป็นจิตกวิเวกอยู่เดี๋ยวนี้เป็นหน้าที่ของตนเองจะปฏิบัติถ้ากำเรากำลังยังสิทธัขดอยู่นี้จิตของเรานั้นถ้ามันมีความกังวลกามฉันทะนิวรณ์สิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญถ้ามันอยากเพลิดเพลินท่านก็ให้ทึ้งอริยสัจกรรมฐาน วิกายมันเป็นของที่หลอกลวงที่เฉยจะไปยุ่งกับถ้าเราพิจารณาอย่างนี้มันก็วางไปถ้ามันมีพยาบาทนิวรันเกิดขึ้นมีามยิจฉาพยาบาทคนอื่นเวลานั่งอยู่เราก็ควรที่จะรู้พากันตั้งใจแผ่เมตตาว่าเป็นพยาบาลอนะาคกตางเร่ยนพุทธธมันเราก็อยากอยู่สบายเราก็อยากสบายมันก็จะหายจากพยาบาทนิวรันเกิดขึ้น ถ้าถีน้มิทานิวรันง่วงเหงาห้านอนเกิดขึ้นเราก็นึกถึงครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์จะมาง่วงเหงาห้านอนเือเนอย่างตัวเองนี่นึกหนอนมานานแล้วเราควรที่จะปลูกจิตใจให้ชื่นลรวลึวกถึงครูบาอาจารย์เราลึกถึงพระพุธพะทธธรรมพระสงฆ์เมื่อจิตใจของเราแข่มชื่นเบิกบานเราจะทําคนดีทาคนสงบเมื่อหากแข็มชื่นขึ้นมาแล้วเราก็ละ มีวอน้นรำคนได้อันนี้อุตจักรกุกจรรักนิวรณนถ้ามันเกิดขึ้นจิตใจฟุ่งสร้างลำคาญคุมก็ไม่อยู่คิดฉแฉลบไปนโน่นไปนี่ครับไปนโน่นไปนี่อยู่ทำอย่างไรก็ไม่อยู่นั้นท่านให้พาก,กันระลึกถึงวรณานุสติกรรมฐานระลึกถึงความตายตกัดกั้นจิตฟุ่งสร้างเอาไว้ให้จิตใจของเราคิดไปอยู่คิดไปโน่นไปนี่อยู่ เราก็ควรที่จะพิจารณาว่าจะคิดไปไหนคิดไปไหนก็ตายเหมือนกันนั่นแหละในโลกนี้มันจะคิดขึ้นวายจะทำไมมมีเรียกว่าระลึกถึงความตายเป็นเครื่องสกัดกันการคิดสร้างเมื่อมันเห็นแล้วมันไปที่ไหนมันก็ต้องตายเหมือนกันคิดจะหมดหูขึ้นมาก็จะมาอยู่กับความธรรมกมาฐานอย่างเดิมมีภูกิปุดง่ายที่กิกิจฉาความร่งเลสสงสัย ที่จิตฉานีวันนี้เวลานั่งเข้าไปมันจะสงบหรือมันจะมีความสุขหรือแล้วข้อธรรมกรรมฐานข้อไหนจึิงจะถูกจริลีดรเราอย่าไปกังวลอย่างนั้นเราควรพิจารณาควมมีจิตฉาณของเราออกไปตั้งใจว่าเราเอาข้อธรรมกรรมฐานข้อเดียวอารมณ์หายใจเขาออกเราก็ดูลมหายใจเขาออกจน,นไม่ต้องเอาข้อธรรมกรรมฐานข้ออือ่น ตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญตามข้อธรรมกรรมฐานข้อนี้องสมเด็จระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญอย่างนี้พระพุทธองค์จึงตัดว่าเป็นยอดมองกุฎแห่งกรรมฐานทั้งหลายว่านาปานสติกรรมฐานนี้ถ้าหากเราฝึกทำลมของเราให้ผ่อนคลายเบาลงไปเรื่อยๆหายใจเบา,บา,บาสบายใ้สติสัมปชัญญะดูจิตของเรา มาจิตของเรามาไว้กับข้าธรรมกรรมฐานหายใจให้สบายสบายไปเพราะนี่วันที่ทําทั้งหลายนั้นเราระงับไปแล้วเราปล่อยตามที่เราหาวิธีละไปแล้วเราก็เลยมาหายใจให้สบายสบายเมื่อเราหายใจสบายเบาลงไปเรื่อยๆเราก็ดูว่าจิตของเราอยู่ไหมอยู่กับข้อธรรมกรรมฐานกบลมหายใจเขาออกไหมถ้าจิตของเรารู้อยู่ว่า ลมหายใจเขาออกมีอยู่ตักพักมั่งกันนั้นแหละเรียว่าจิตเป็นคณิกาสมาธิเงบเพียงนิดๆหน่อยๆเฉียบเท่านั้นแล้จิตก็จะออกจากกรรมฐานไปถ้าเราพิ่จะนาไปชื่นนาไปประคองจิตข้องตนงหนึ่เมื่อลมหายใจเขาออกละเอียดคนื้ลมหายใจเขาออกหมดไปเหมือนไม่มีลมหายใจเขาออกเราอยจะไปกลัวตาย เพราะจิตลมหายใจของเราละเอียดสุขุมเฉยแต่มันหายใจอยู่แต่มันมองไม่เห็นเมื่อมันมองไม่เห็นลมาหายใจก็ออกตรงนี้เราจะเห็นร่างกายของเราเบาสบายใจก็เบาขึ้นมาบ้างสบายขึ้นมาบ้างสงบใจก็สงบขึ้นเราก็จะเห็นชัดเจนนะในระหว่างนี้จิตใจของเราสงบแต่ยังไม่สงบมาก เมื่อเราไม่มีลมหายใจเข้าออกแล้วเราต้องควรจะรู้ว่าใจสงบใจสบายใจเบาเอามาตั้งยว้ตรงช่องน้อยบริสันตตรงไหนตรงหน้าอกตรงไหนมันจะสบายกว่ากันเอาอะไรมาตั้งไว้เอาคนสบายคนเบาเบ,าเบ,าเบาสบายมีคนสุขนิดหน่อยตัวนั้นแหละเป็นตัวจิตเพราะว่ามันสุขมันเบานะตัวนั้นแหละตัวจิตแล้วก็มาตั้งไว้ตรงไหน คนญชนานในท้องน้อยก็ตั้งท้องน้อยหน้าอ,อกก็ตั้งหน้าอ,อกให้ความรู้สึกนั้นได้อยู่ตรงนั้นแล้วก็ใช้สติสัมปชัญญะประคองจิตเอาไว้ให้เราประคองจิตของเราเอาไว้ตรงนั้นแหละไม่ให้ไปที่ไหนจิตก็จะสงบลึกลงไปนานเราไม่ได้สนใจเรื่องลมเลยเราดูแต่จิตใจของเราการนั้นก็จะเบาสบายมันไปเรื่อย จะเหมือนไม่มีกายเกิดขึ้นมันบอกมากตรงนี้มันจะมีปีติเกิดขึ้นธรรมะปีติเนี่ยมันขนลุกขนพองนั่นก็เป็ีติชนิดหนึ่งถ้าทำไมจึงมีปีติเราก็เห็นความเบาความสบายความสุขเกิดขึ้นนั่นเองที่จึงมีปีติบางบุคคลนั่เย็นแป๊บก็ไปในหัวใจปีติบางคนก็น้ำตาไหล บางคนก็กายเบาเหมือนจะลอยไปบนฟ้าอากาศบางคนก็ตัวใหญ่เหมือนจะเต็มห้องทั้งพวกทั้งหลายเหล่านี้มีจิตจิตทั้งนั้นแต่มันก็จะไม่เกิดกับพวกเราหมดทุกอย่างเกิดอย่างหนึ่งหรือสองอย่างเท่านั้นแต่ละบุคคลเมื่อปิตินั้นสงบระงับไปใจก็เลยมีามคสุขรู้อยู่ว่าจิตของเราสมบอยู่ แล้วก็ประคองไว้ที่เดิมจิตสงบสบายมีความสุขประคองจิตทั้งตนให้สงบอยู่นั้นถ้ามันเกิดแสงสว่างขึ้นมาเป็นสีเหลืองสีแดงก็ดีสีเขียวสีขาวก็ดีมันเกิดขับสนกันอยู่นั้นเราจะ่าเพ่งไปดูแสงเรามาดูที่จิตแตกของเราอยู่ในอารมณ์อะไรระยะนั้นแสงมันเึงเกิดขึ้นถ้าเรารู้จักอารมณ์นี้แหละ เรากำลังยึดอารมณ์นี้จะวยอารมณ์นี้อยู่แสงสว่างก็เกิดขึ้นเราต้องประคองจิตของเราอยู่ในอารมณ์นั้นให้แสงสว่างมันเกิดขึ้นมาจ้าชัดเจนแสงสว่างนี้เกิดขึ้นมันจะเห็นภาพต่างๆหรือเห็นมิมิตต่างๆเกิดขึ้นตรงนี้มันตื่นเต้นเราไม่อยากให้ไปยุ่งเหยิงไปเกี่ยวข้องกับแสงสว่าง แต่ว่าแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วมันไม่เคยเห็นมันก็ตื่นเต้นมันอยากดูพอเราอยากดูแสงเท่านั้นมันก็จะดับไปเพราะจิตของเรานั้นออกจากก้อกรมกรรมฐานที่เราตั้งเอาไว้มันก็ต้องดับไปมันจึงเกิดเกิดับกับพอมาตั้งหลักพิจารณาดูจิตให้สงบอยู่แสงสว่างมันก็เกิดขึ้นมันก็จะเป็นอย่างนี้แม้จะเห็นถูกต้องชัดเจนเพียงใดก็ตามไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในแสงนั้น เราภาวน,นาอย่าอยากไปพากันเห็นนรกสวรรค์เห็นเบอร์เห,เ,อรเห็นหวยเห็นนูน่นเห็นนี้อย่าไปคิดคิดแล้วมันก็ไม่เห็นหรอะเพราะถ้าเราฝึกจิตใจของเราให้สงบเป็นสมาธิมันจะเกิดขึ้นเองเห็นเองเพราะมันเกิดจากความสงบแสงสว่างทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่มันเกิดจากความนึกคิดเราเองที่เกิดจากจิตใจสงบแสงสว่างนั้นจึงเกิดขึ้น นี่พูดถึงบุคคลที่จะมีแสงสวา่างส่วนบางบุคคลนั้นไม่เกี่ยวข้องกับแสงสวา่างจิตใจสงบอยู่สบายเบาสบายครับแม้มจะมีปีติเยี๋ยมมันจะสุขมันจะมีปีติมันจะสุขสลับกันอยู่เราก็ไม่ต้องคิดอยากเห็นอะไรนะจิตใจของเราสงบอยู่มีแต่ประคองจิตใจของตนเองให้อยู่นิ่งสงบนาน มีส่สงบอยู่ขั้นกลางนี้เรียกว่าอุปจารสมาธิกเกิดขึ้นนั่งได้แล้ว23ิีนาทีจึงถอยออกจากสมาธิแต่ถอยออกเราก็พยายามที่ประคองจิตใจของเราไม่ให้ถอยออกประคองเอาไว้ให้อยู่ในอารมณ์นั้นเพราะมันอยู่นานๆนก็สงบลึกลงไปสงบลึกลงไปอีกครั้งหนึ่งมันจะได้ยินเสียงเสียงละเอียด คนพูดเรื่องของเราอยู่ที่ไหนรู้เข้าใจฟังมันเสียงโทรศัพท์อันนั้นเราก็ไม่อยากให้สนใจเพราะมันอยู่ในความสงบขั้นหนึ่งเราไม่ต้องไปหลงอย่างนั้นเราควรที่จะพากันประครับประคองจิตใจทุงส่วนนั้นให้สงบอยู่ในสถานที่ตัวเองเอาไว้มันนี้จิตใจสงบมากขึ้นไปจาดบางคนเหมือนตกลงไปนิหิวบางคนก็วบลนไป เหมือนพุ่ลงไปชั้นนี้เองมันสงบลงไปลึกร่างกายมันต้องว่างไม่เหมือนไม่มีกายไม่มีหน้ามีตาไม่มีแขนมีขาระยะนี้เราอย่าลืมตาดูอย่าไปลืมตาดูเราควรที่จะดูจิตของเรานนะั้นมันสงบอยู่ในอารมณ์อะไรจริงว่า,างเนีนะร่างกายมือนไม่มีสักสินส่วนเรียยว่ากายเบา เบากายและก็เบาจิตจิตก็สงบเป็นสมาธินิ่งอยู่ในความสุขและควมเบาตรเบาตรงนี้สงบตรงนี้เองมันจะสงบนานมันไม่มีปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเที่ยวไม่มีร้อนไม่ีหนาวไม่มีหิวมีกระหายไม่อยากได้อะไรในโลกนี้อยากอยู่เปสุขสบายที่ว่ามนกำลังมีความสุขความสงบ จิตสงบถึงอันปนาสมาธิแน่นแน่นมั่นคงในงอนเงียบขันแขนนิ่งรู้อยู่วันสงบอยู่แต่เมี้จะมีเสียงแว่วแว่วก็ตามแต่มันดังเล็กต่งนิดนิดแต่มันป่าปล่อยวางมารู้แต่จิตใจข้งสียงสงบเป็นส,สมาธิอยู่ถ้ามันว่างไปหมดเราไม่เห็นอะไรเลยจิตก็ไม่เห็นมีแต่ว่างเปล่าอยู่นั่งโดยอยู่เฉย ไม่รับรู้อะไรเลยไม่รู้ว่าจิตอยู่ที่ไหน,นอันนั้นเป็นอัปปนาสานานั่นต้องปล่อยให้ว่างเพ่งแต่ความว่างเดยฌานแต่ว่าเพ่งถ้าอัปปนาสมาธิรู้อยู่ว่าจิตของตนเองสงบอยู่ที่ไหน,นในข้อนี้แหละถ้าหากเราเห็นว่าร่างกายก็ไม่มีมันก็นั่งได้ทนมันไม่เจ็บปวดที่ไหนแล้วเพราะมันว่างมันไม่ยึดร่างกาย มันมายึดแต่ความสงบสุขจิตก็ย่ำสงบนิ่งเป็นสมาธิอยู่นี่มันเป็นอย่างนี้การปฏิบัติผู้ปฏิบัติงานการทําสมาธิแล้วควรที่จะรู้ว่าจิตของเราสงบนิ่งอยู่เหมือนอยู่คนเดียวนะมีแต่ความสุขแล้วมีปีติแล้วก็มีความสุขหมดปีติมีแต่ความสุขความว่างอยู่ดูร่างกายก็ไม่มีอยู่สุขสบายอยู่อย่างนั้น นี่ว่ารู้อยู่ว่าจิตสงบสอยู่สุขสมสุขจะเป็นเช่นนี้การทําสมาธิตามระดับระดับมาจนจบอันนี้บางบุคคลน,นั้นไม่สามารถที่จะควบคุมดูแลจิใตใจที่ตนให้สงบระงับเป็นสมาธามาิได้อย่างนี้นนมาาีแต่จิตปุ้งซ่านลามการแล้บแต่นั้นไปนี่แหลกแต่นั้นไปนี่อยู่ไม่อยู่ก็ทอดทำกรรมฐานบุคคลชนิดนี้ต้องใส ปัญญาอบรมสมาธิสตว่าปัญญาอบรมสมาธินั้นก็คือว่าเราต้องกส,สติสัมปัส,สัญญะของเรานั้นติดตามดูจิตไม่จิตของเราคิดไปโน้นไปน,นี่มนไม่สงบตามไปมันคิดไปไหนตามไปเพื่อจะไปจับมันมัน่งขึ้นมาไวา้กับข้อากรรมฐานจิตมันคิดไปคิดไปเรื่อยๆอยู่ตลอดไม่มีสิ้นสุดมันก็ตามไปอย่างนั้นมันต้องมีที่เกาะของมันมันต้องมีที่ยึด มีต่ห่วงที่มีอุปทานยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ใดอารมณ์หนะึ่งแตมันยึดบานยึดช่องนะึด,ดยึดเยิ้วยึดคนนะึกมันยึดเอาไว้อยู่มันไม่สงบมันพุ่งต้านไปเราจะได้ไล่จิตตามจิตของเราเมื่อไปจิตอะไรมันจะได้ซักไล่ไปถามจิตตัว่าอันนี้เป็นของเธอหรือเศรษฐปัญญาเขาถามจิต ถ้าจิตมันตอบว่าเป็นของเขาแต่จิตปัญญาก็ถามจิตอีกทีว่าถ้าเธอตายไปหนึ่งไปจบไปได้ด้วยไหมเป็นติดรถติดบ้านติดช่องติดคนก็เหมือนกันไปเจอคนนั่นไปด้วยกับเราได้ไหมเมื่อเราตายนั่นเอาไปไม่ได้ถ้าจิตของเรามันงงอยู่เฉยล้วก็ดึงมาหาพระธรรมกรามาทถาไม่ยอมมามันก็คิดปลงแต่งอีก จะยึดอยู่กับคนอยู่กับของเห่านะครับจักไล่แต่ถามเมื่อเราตายแล้วเอาไปได้ด้วยไหมสิ่งของทั้งหลายอยู่ในโลกหนึ่วัตถุเราหามาไว้ที่บ้านทุกสิ่งทุกอย่างหรือคนก็ดีพอเนี่ยผู้ญาตาิยายลูกหลานเพื่อนฝูงเมื่อเราตายเราไปได้ด้วยไหมถามจิตลองดูถ้าจิตมันตอบว่าเอาไปด้วยไม่ได้ถ้าเอาไปด้วยไม่ได้มาคิดทําไมเราจะให้สงบอยู่กับกวารทำกรรมฐานให้มีความสุขอืม เราอยากให้สงบไม่ยุ่งทำไมว่าทำสมาธิไม่จะยุ่งกับใครเราจะอยู่คนเดียวเรียกว่าแสวงหาจิตหาคนสงบมีการปฏิบัติเมื่อมันยังไม่สงบเมื่อไหร่เราไม่ต้องวุ่นวายวก็ค่อยๆใต่สติปัญญาสัะผับประคองใจของตนเมื่อมันเอาอะไรไปไม่ได้มันก็หยุดนิ่งสงบขึ้นมาหาคนสงบนะด่า นีคนจิตต้งตันรำคาญมันไม่สงบเราอย่าไปวุ่นวายกับข้อรมกรรมฐานนั่นๆเราดูแต่จิตใจของเราว่ามันสวยอารมณ์สงบจงุ่มีวิธีแก้ไขเหมนนี้เราทามันอยู่คนเดียวแล้วเราก็นั่งอยู่คนเดียวเราไม่ยุ่งเหยิงกับใครแล้วยุ่งเหยิงกับงานอะไรแล้วเราอยู่คนเดียวเราฝึกจิตของเรา เรียกว่าทํางานภายในฝึกฝนอบรมจิตใจเรียกว่าทํางานภายในเพื่อจะให้ใจของเราในสงบเป็นสมาธิถ้าจิตของเราสงบนิ่งรู้อยู่มันนิ่งมันจะเห็นคนสุขชัดเจนเลยม,มีสมบัติทั้งหลายมากมายมันก็ไม่สุขเท่าความสงบเรียกว่านินลมิตสุขสุขไม่อิงอนินมิตเพราะเขาสลัดทั้งคนทั้งวัตถุสมบัติออกหมดแล้วไม่ยุ่งอะไร ใจก็เลยมารับควรสงบที่ไม่ยุ่งอะไรใจมันเบารี่ว่ากายเบาจิตก็เบาเบา,เบากายเบาจิตกายก็เบาไม่หนกไม่ยุ่งจิตก็เบาไม่ยุ่งกบงับอะไรไม่มีกังวลจิตก็เลยรู้อยู่ว่าตัวเองนิ่งสงบเยวเป็นอ,อัปปนาสมาธิแนบแน่นมันคงแต่ทุกคนปฏิบัติมาถึงสถานที่นี้แล้ว เราก็ควรที่จะเข้าใจว่าจิตของเรานั้นได้รับอารมณ์อะไรอยู่ในปัจจุบันนั้นจำมาให้ดีจำมาให้เม่ยนยําและประคองจิตใจของเราอยู่อย่างนั้นแหละให้มันสงบนานๆเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้สามชั่วโม,มงก็ได้รู้อยู่ว่าจิตสองบอยู่เห็นแต่ความสุขเห็นแต่ความว่างความสุขเท่านันขขนา้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราก็ต้องทําบ่อยๆเริ่มต้นตั้งแต่เรานั่งทําสมาธิเรานั่งอย่างไร เราบริกรรมอะไรวันนี้อารมณ์อะไรเกิดขึ้นจะนิวรณธรรมข้อไหนเราแก้ได้ด้วยวิธีไหนเราต้องจำมาให้ดีจิตใจของเราสงบลงไปถึงขั้นนั้นมีอารมณ์อย่างนั้นสงบลงไปถึนนองอุปจารสมาธินานเท่านั้นจิตใจอยู่ในอารมณ์อย่างนั้นแล้วมีแสงสว่างก็อารมณ์อย่างนั้นมันจึงมีแสงสว่าง อนนี้เราปล่อยแสงสว่างจิตใจสงบลงไปแล้วยินเสียงอยู่ในความสงบอย่างนั้นเมื่อวางอารมณ์นี้จิตสงบลงไปถึงอัปปนาสมาธิร่างกายของเรามันว่างอย่างนี้แล้วน,นี่มีที่เสียดปวดที่ไหนกล้านั่งได้หลายชั่วโมงไม่เป็นอะไรนั่นต้องควรจําไว้ให้ดีว่าระวางแบบนี้จิตใจสงบลงไปแบบนี้เป็นขั้นตอนอย่างนี้มีความสุขอย่างนี้มีความเบาอย่างนี้ จิตสงบนิ่งรู้อยู่อย่างนี้จำไว้ให้ดีเราจำไว้ให้ดีอย่างนี้เองเราทำทุกวันทุกวันทำบ,บ่อยๆให้จิตใจของเราสงบมาถึงสถานที่นี้เรียกว่าจบสมถะกรรมฐา,านการฝึกฝนอบรมจ,จิตใจแล้วต้องทำทุกวันทุกวันให้จิตสงบทุกวันทุกวันเป็นวัสสีนี่เราทำบ,บ่อยๆให้จิตสงบบ่อยๆนี่เพื่อถึงบุคคลที่ฝึกง่ายจะเป็นอย่างนี้ จะทำสมาธิจิตจะสงบเป็นสมาธิอย่างนี้ได้ง่ายพวกเราทั้งหลายอยากให้ตนเองมีความสุขก็ต้องพยายามในความภาคเพียรพยายามทำวันไหนก็เริ่มต้นอย่างเดิมจิตวางอย่างเดิมจิตใจก็สงบทางเดิมถ้ามันอยู่อย่างนี้ก่อนถ้ามันสงบแนบแน่นก่อนจนเราชินในการเข้าการออกสมาธิเป็นชำนาญแล้วจบ สมถธากรมาฐานนะจิตนิ่งสงบรู้อยู่ว่าจิตสงบนิ่งอยู่ตลอดไม่ยุ่งกับอะไรนะต่อไปเราจะได้เรียนวิปัสนากรรมาฐานเป็นด้านลำเรียงด้วยปัญญาโดยเฉพาะเพื่อหาวิธีละกิเลสต่อไปนั่นวิธีการทำสมาธิน,น,นั้นเมื่อทุกคนได้ยินได้ฟังแล้วการฝึกทำสมาธิวันนี้ก็ขอให้พาคุณตั้งใจ ตั้งแต่เริ่มต้นใจสติปัญญาทุกตนนั้นประทับประทองจิตใจทุกตนไม่ให้มันหยุจากพ้อธรรมกรรมฐานค่อยๆเป็นค่อยๆไปจิตใจก็จสงบจนไปถึงหลังได้กล่าวมานั้นแล้ว,ลวเราก็จึงพากันเข้าวิปัสสนากรรมฐานนำเลี้ยงด้วยปัญญาต่อไปในวันนี้ก็จะแนะนําสั่งสอนให้เ,เริ่มต้นทําสมาธิจนถึงจิตใจสงบ สงับเป็นอัปปนาสมาธิาอย่างแน่นแน่นมันคงอย่างแค่นี้แต่นี้ต่อไปก็ต้องให้ใหส้สติสมบัติญาะดูจิตขุ่นตนต่อไปจนถึงเวลาไม่ยินเสียงสัญยามจึงคลายจับความสงบ